สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุภูทุกคนวันนี้พบกับสองหวานกินแซ่บ Channel อีกแล้วจ้ะเป็นหวานกินแซ่บ Channel สิพามากิน อ่อมหมูจ้ะอ่อมหมูป่า ใส่หมูหยอจ้าแล้วก็มียอด อันบักบวบจ้ะพี่น้อง แซ่บๆจ้ะพี่น้อง วันนี้มาพบกับ กระติบข้าวใหญ่ๆคือเก่าจ้าข้าวเหนียวจ้า จ้าพี่น้องจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศมากินกันน้ำหวานกินแซ่บ Channel เด้อจ้าเด้อ มาเลยจ้ามาเลยจ้า มาจกข้าวกันเลยจ้า บางคนเพิ่นก็สิว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อ อ่อมหมูใส่หมูหยอ มันน้อยค่ะพี่น้องหนูเลยอันนี้ หาหมูหยอใส่พี่น้องค่ะหนูมักข้นๆเด้อค่ะหนูสิมักกินคนมักกินข้นๆนี่พี่น้องหนังหมูป่า พอเฮ็ดค่ะ มาซิมกันเลยค่ะคำแรกพี่น้อง อืม แซ่บจ้ะ อืม แซ่บๆจ้ะพี่น้องแซ่บๆ ยอดบักบวบควันห่วยๆพี่น้องเบ้ย ฮ้อนๆเด้นี่ ข้างหน้ามันบ่ฮ้อนแล้วค่ะข้างใต้แบบว่าข้างในๆมัน ฮ้อนนะจ๊ะ มาจ้า อืม แซ่บ อืมมาคักควันห่วยๆ เดี๋ยวบักบวบงามงามพี่น้องอืม ตอนไปเก็บมานั้นงาม มาเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ พี่น้องนี่ยังกินข้าวน้อพี่น้องจ้า นี่ข้าวเช้าจ้ะ ตอนเวลาแปดโมงจ้ะพี่น้อง แปดโมงเช้า หืม แซ่บอีหลีพี่น้อง หมูหยอพี่น้องหมูหยอหมูหยอจ้ะ อืม หวานฝากทุกคนไปติดตามช่องหวานกินแซ่บ Channel เด้อจ้าเด้อ YouTube เด้อจ้า YouTube ชื่อน้ำหวานกินแซ่บ Channel นะคะทุกคน แล้วก็ฝากติดตาม TikTok นำจ้าธิดาวัน slash หกสามหกเจ็ดจ้า แล้วก็แฟนเพจ Facebook กับน้ำหวานกินแซ่บ Channel คือกันจ้าฝากทุกคนติดตามน้ำหวานเด้อจ้าเพื่อติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆจ้า แซ่บ อ่อมของโปรดเด้อพี่น้องอ่อมนี่ อ่อมหยังก็ตามมาเบิดนี่พี่น้องเนื้อหมูป่าพี่น้อง เนื้อหมูป่าจ้า อืม น้ำมันมันกึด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  หนังหมูป่าจ้ะ อืม เดี๋ยวนี้เหนียวจ้ะพี่น้อง มองข้นๆมันค่ะแซ่บแห้ง อันนี้ พออันว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบข้นๆแนวนี้เด้อค่ะเฮ็ดมันมีน้ำ แต่น้ำหวานนั่นมักคนมักแนวนี้ก็เลยไป เอาไปอุ่น เอาไปหางไฟใหม่แล้วใส่อั่นข้าวคั่วหลายๆพี่น้อง อืม แซ่บจ้ะ ผู้ใดที่ขอให้น้ำหวานกินแบบ กินแนวกินให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ถ้าน้ำหวานมีทุนน้ำหวานก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ บางคนเพิ่นแบบว่าบ่เฮ็ดแนวที่เพิ่นขอให้เพิ่นเบิ่งหั้นนะจ้ะ น้ำหวานบ่มีทุนจ้ะพี่น้อง มีก็มีเล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า มันก็มีมาเทื่อเทื่อหนึ่งเงินเราน่ะ เพราะเราบ่ได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องจ๋า น้ำหวานน่ะค่ะอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดพี่น้อง ถ้ามันบ่มีทุนจ้า หรือว่าบางหรือว่ามันมีทุนแต่บางสิ่งบางอย่างมันอยู่ไกลจ้ะพี่น้อง บางสิ่งมันบางอย่างมันอยู่ไกลเราบ่มีรถจั่งซี้เราก็บ่ได้ไปซื้อให้มาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็กินแนวบ้านบ้านเรานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ซดจ้ะพี่น้องซด หืม อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องอิ่มแล้วจ้ะ คำสุดท้ายจ้า จ้าพี่น้องน้ำหวานกินอิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า อิ่มแฮงจ้าแซ่บแฮงจ้าพี่น้องของโปรดจ้าพี่น้องอ่อมหมูน้ำหวานก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำหวานกินแซ่บ Channel นี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า